พี่ไม่พี่หมอนอดใจไม่ไหวแล้วจะร้องเพลงก่อน
เจมุด
ว้าว
ไม่
สุดพิเศษนะครับนี่ พิเศษมาก
อยากได้ก็ซื้อสิคะ
เฮ้ย
เสือจะเป่าเบิร์ดเด้อพ่อขับรถหอนน้องหานแล้ว
ฝ่ามาฝ่ามาฝ่ามาเอาเอาเอา
ทัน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  รอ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  ทันบ่เนาะ
แสดงว่าเราขับมาจาก
ยอดอยู่
น้องน้องหานนี่อยู่บ่ไกลได้จ้าประมาณสี่สิบโล สี่สิบโลโดยประมาณ
ประมาณ
ลาตาพอดียาย อุ้ยลิซ่าใช้นะเนี่ย นี่ไงลิซ่า นั่น เอามันเย็นเดียว อุ้ย ซื้อให้แม่น้ำแนวอาจารย์
เอาบ่แม่ เดี๋ยวงานหนาเนาะไปพ่อกันอยู่ไหน
อะไรก็ขาย
คนลงกรุงเทพสี่ร้อยกว่าบาท ไปน้ำเดี๋ยวเนาะ
โอ้ยสีเงาหอดชิบหายเลยบอกคุณหมอ
แล้วแล้วมันรวมกับบาท อันนี้มันสั่งมือมือพอมันลอยเปอร์เซ็นต์ มันลดมันลดเปอร์เซ็นต์
เอามันเย็นมันถึงได้แต่สวยได้นี่
เบอร์ M ครับ
เบอร์ M
M สีชมพู
อันนี้สอง เอ็กซ์ แอล
อ๋อค่ะสาวกันสีค่ะ สวยอีหลีค่ะตัวจริงแล้วสวย
ได้
พ่อเอาสองสีไปเลย
มันเป็นคุณหมอ
ยินนะคน
ที่เดียวได้จ้าเอเบบี
สวัสดีจ้าสวัสดีนะจ้า
เอามาแลกกับแม่มา
ไปจังไหน อันอันจังไหนเวลาเวลาเขาอยากให้ตก
ขอบคุณค่ะ
การโดนเลยค่ะ
เสื้อนะครับ เดี๋ยวถามพี่หมอนเสื้อตัวเท่าไหร่ครับ
สามร้อยห้าสิบจ้า
อันสั้นสวัสดีจ้าพ่อเอกสวัสดีจ้า
ได้จ้า
ขึ้นมามือวันหนึ่งนั่นสั่น
พี แอล เบอร์นี่นี่
นี่ หนูพี่ยังมาหัวรอแม่เด้อ ตอนนี้แม่อยู่ท่ามกลางบรรยากาศที่มีศิลปินดังแม่ภูมิใจแห้ง
อ่ามาแล้วพนม
เวอร์ไม่ได้เสียงดังฟังชัดเจน บ่เป็นอะไร เอา
หล่อสวย
ยังไม่จูไม่จี้อย่างเดียวเนี่ยเขาเขากินเขากิน
ยาสั่นยาสั่น
มาเลยครับเป้เข้ามาครับเสื้อรัตนาพรแบรนด์ครับแปดสิบเก้าบาททุกตัว เท่าไหร่ก่อนเท่าไหร่ เท่าไหร่ โอ้สามร้อยห้าสิบบาทด้วยครับเนี่ย
ว่ากันขันซื้อแปดสิบเก้าบาท
แปดสิบเก้าบาท
ได้ค่ะเดี๋ยวเสียนนท์ออกที่เหลือ
นานกำลังมาสิเว้า นี่เองพี่หมอนกำลังว่าจะพูด
อันนี้ก็ มาก่อน
เอาไซส์ไหนจ๊ะ
จำไม่ได้ จำไม่ได้
จ้า
มันมาเริ่มรักคุณหมอแล้วล่ะ
จ้า
เป็นกับหลายเริ่มรักคุณหมอแล้วล่ะ
โอเคค่ะขอบคุณค่ะ
ธรรมชาติ
เด้อคุณหมอน่ะ มาขายเสือซอยที่หลาน้อยจ้า
เมียนบ่
แกะออกแกะออก
เห็นบ่
ครับขอบคุณหลายๆค่ะ
จากจังหวัดตรัง
ไหนคะสีไหนจ๊ะ
ขายดีดีน้ำเทท่าเลยพร้อมลายเซ็น นะครับ
ยัง
เงินเซ็นแล้วก็อยู่ว่าหันเม็ด
แม่ว่ามาทางนี้จ้าแม่ทางนี้จ้า
กินแล้วครับ
กินยากินยาพารารอเลยนะคะ
สองเลยบ่จ้า มีสีชมพูกับสีม่วงจ้ะ
สีชมพูเหรอคะไซส์ไหนจ๊ะ
ใส่เบิร์ดเดียว เป้าเป้า
เอ็ก แอล จะรุ่นคนนี้ค่ะแม่ คนนี้แม่ เดี๋ยวมา
เอาหายผู้หนึ่งแล้วนี่
หมอแท้
ผู้นำแล้วผู้นำแล้ว
ใส่
ผู้นำแล้ว
เยอะใส่
สามห้า
สามห้าศูนย์จ้า แม่แม่รับได้ใช่ไหมคะ
เอ็ก แอล สี่
สวยทั้งเก่งค่ะ ช่องหนูเด้แต่ว่าอันย่องก็หมอได้น่ะ
ขอบคุณหลายๆค่ะ
จะไปย่องคนหลายนะครับคนเลย เสือเสื้อน้องอิงนี่นะ
แล้วว่าอาจจะ
บ้านอยู่บ้านอุ้ยเออเห็นเก็บลืมสั่งกาแฟมา
แม่ได้ยังครับ
เอาใจโตขายพี่บอล
ร้อย
พี่นาไป
ในไรนะ
พี่นาพี่นา
เอาก็ไปเอิ้นหมูมาสิแม่ ผู้สาวผู้หญิงสิบ่เข้ามาได้บ่ มันหอดลอยเด้อนี่ได้สี่สิบเก้านึงแหละ ใส่ดำสาวใส่แม่มา
มาแล้วไปละว่าหายไปไหน
โอ้ยขายดีขายดี เลขเข้ามาเลขเข้ามาจ้า
พ่อ พอกันไส้
ใช่ก็มาแล้ว
เป็นยังไง
สวัสดีค่ะ
การใช้
สีม่วงใช่ไหน
แม่ตาไล่
มาแล้วพี่น้องบ่เห็นแล้วครับต้องทายเลย
นิ่งไปนิ่งไป เนี่ยพยายามเห็นมันนิ่งแล้ว เบิ่งเอาเด้อบรรยากาศ
ร้อยห้าสิบบาทจ้า
ห้ามไหน บาท ของก็บอกว่า
แม่เด้อ
เงินทอนค่ะคุณหมอค่ะ
หนึ่งร้อยท่านเข้ามา
เมื่อกี้คุณหมอค่ะเงินทอนค่ะ
โอ้ยคนละคนคนละคนเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจะเพิ่งเศร้าไปเด้อค่ะเด้อ
แม่พยายามกล้องนิดนึงจ้าพยายามจ้าพยายาม นิ่งไหมนิ่งหรือยัง
อย่าเพิ่งเศร้ากันนะหนูเด้อค่ะเด้อ เดี๋ยวหนูสิลืมเด้อ
ใครรับตังค์อาจจะเคลียร์คนนั้นนะฮะ
ก็ อย่าลืมครับพี่น้องมีไลฟ์สด ไลฟ์สดกลุ่มปิดนะครับวันที่หนึ่งถึงหกนะครับ นะครับวันที่เจ็ดนะครับ
เดียวเว้ย
สวัสดีจ้าเชยนะครับวันเปิดฤดูกาล
นอนบ่หลับบ้านนี่เลยจ้าสาวน้อยเพชรบ้านแพงค่ะตอนนี้อยู่
วันเปิดฤดูกาลก็จะได้ชมนะครับ
หมอว่ามาสาวหน่อยเด้อค่ะเด้อกัน
แม่ค่ะถ้าผู้ใดนอนบ่หลับบ้านนี่เลยจ้า
ใกล้แล้วซื้อๆเนี่ยตัวจริงแล้วสวย
เสือเด้อจ้าเสือเด้อ
ส่งทุกคนนะครับส่ง
จ้ามองนั่งจ้ะส่งหมอนั่งออกออกนอกเว้าเว้าแม่แม่นะจ้ะลงสนามครั้งแรก
เสือเด้อจ้าเสือ
ยาสวัสดีจ้ากำลังใจ
รัตนาพรแบนผ้าดีมากเลยค่ะ
โอ้กัดอีลาไว้ คนกำลังมากโฟกัสถือลูกยังไง เลิศเลิศเลิศค่ะเลิศ
เห็นคุณหมอ
เดี๋ยวกันนะหาจุดหามุมก่อน
ไปเมืองฝนตกก็เห็นคุณหมอ
ร้านกำลังช่วย
ใครสาวฝนเจมากหมอลำหมอนะ
บอกได้เลยว่า
จะไปร้านค้าร้านนี้แหละจ้าซื้อหลังบ้าน ข้างหน้าบ่มีของกินสิจ้า
เก็บห้าง
แจม เออ
จ้ามาอีกจ้า จะได้
เอาไฟดับ
แม่
ว่าว่าชิตาไฟดับแอดเบิร์ดเนี่ยน่ะ
มาได้ไหมจ้า จะได้ฝากช่องแม่